สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็ มาดูของนะคะ ก็มีคนเขาติดต่อมานะคะให้มาดูของที่บ้านเขาหน่อยว่า มันจะขายได้ราคาไหมนะคะ ก็ แฟนก็มาดูอยู่นะคะวันนี้เนาะแต่ว่าเผอิญว่าบ้านที่กิ๊กมาดูนะคะ กิ๊กเจอของนะคะที่เขาวางไว้หน้าบ้านนะคะ บางคนนะคะอาจสงสัยเอ๊ะทำไมเขาวางของไว้หน้าบ้านเขาไม่กลัวหายเหรอ นะคะ ก็เดี๋ยวกิ๊กจะเล่าให้ฟังนะคะนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะวาง เตานะคะ เตาไฟฟ้าเนาะ เขาจะวางไว้ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะ ให้คนนะคะที่ เดินผ่านไปผ่านมาที่เขาต้องการนะคะ ให้มาเอาไปนะคะ คือที่บ้านเขาไม่ใช้นะคะ เขาก็บางคนที่เขาต้องการนะคะ เขาอยากได้นะคะ ก็ เขาก็จะมาเอาตรงนี้ไปนะคะ ที่นี่ เหมือนแบบของอะไรที่แบบ เขาไม่เอา เขาก็จะเอามาวางไว้หน้าบ้านอะไรของที่พังนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าเป็น ทีวีเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนนะคะเขาขี้เกียจนำไปทิ้งที่ทิ้งขยะนะคะ เขาก็จะเอามาวางไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ บางที่นะคะ หรือว่าทุกที่นะคะ ที่แบบ ที่เห็นนะคะ ก็จะมีคนที่เขาขับรถตู้ขับรถแวนนะคะ มาตะเวนหาพวกเอาไปสครับนะคะ เอาไปหลอม ใหม่ใช้ใหม่นะคะ เป็นเศษเหล็กเศษ สังกะสีเศษอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ พอเขาเห็นนะคะ เขาก็จะรู้ได้เลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เขาไม่เอาของพวกนี้แล้วนะคะ เพราะว่า บ้านหลังไหนที่เขาเอาของวางไว้ข้างนอกนะคะ ก็คือเขาจะไม่เอานะคะ บางคน มาอยู่ใหม่เนาะเขาก็จะว่า เอ๊ะทำไมฉันวางของไว้หน้าบ้านแล้วทำไมของหายนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ มันเหมือนแบบ คนที่เขารู้นะคะเขาก็จะ เอาไปนะคะ คนที่เขารู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช้ของนะคะ แต่บางคนนะคะ ที่แบบเรามาอยู่ใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมเขาไม่มาถามเราเหรออะไรอย่างนี้นะคะ บางคนเขาก็เข้าไปถามนะคะ บางคนเขาก็กดกิ่งเรียกแล้วก็ถามนะคะ ว่าอันนี้คุณยังต้องการไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า บ้านบางหลังนะคะเขาไม่อยู่ไม่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีคนมาเอาของไป พอมีคนมาเอาของไปเขาก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้คือเขาไม่เอาเขาไม่ต้องการเขาถึงเอาไว้ข้างนอกนะคะ ก็กิ๊กเห็นมีหลายหลังนะคะอันไหนที่แบบหรือว่าเขาเอาเหมือน trailer เหมือนกระบะนะคะมาใส่ของที่เขาทิ้งแล้วนะคะกิ๊กเคยไปเก็บกระจกมาอยู่เหมือนกันนะคะเป็นแบบกระจกบานใหญ่เลยนะคะสวยแล้วก็ไม่แตกไม่เสียหายเลยนะคะเขาก็เอาทิ้งอยู่ใน trailer ถังขยะนะคะกิ๊กก็เอามาใช้นะคะเพราะว่ากิ๊กหากระจกใบใหญ่มันหายากนะคะ กิ๊กก็ไปเก็บมานะคะไปเก็บมาใช้ของตัวเองเนาะแล้วทีนี้พอเก็บมาแล้วก็ พอเก็บมาแล้วเราใช้เราเบื่อนะคะกิ๊กก็เอาไปขายนะคะทุกคน ขายกิ๊กก็ได้ราคานะคะก็ขายตอนนั้นก็ขายได้20ปอนด์นะคะก็20ปอนด์ก็เกือบ ประมาณ800นะคะก็ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ไปเก็บมาจากถังขยะเนาะอันนี้ ที่กิ๊กรู้มานะคะก็ เรียนรู้มาจาก <laughs> เรียนรู้มาจากถามแฟนนะคะเขาก็ เรียกถามแฟนถามใครนะคะนี่เขามาทำไมอะไรอย่างนี้นะคะรถตู้เขา มาทำอะไรบางรถตู้นะคะที่เขาหาของพวกนี้ประจำนะคะเขาก็จะมีแบบว่าเครื่องเสียงนะคะเปิดเพลงแล้วก็ ประกาศหาของนะคะว่าใครมีหรือเปล่าก็ให้เอามาไว้หน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าบางคนเขาขี้เกียจ บางคนเขาขี้เกียจเอาไปทิ้งเนาะค่ะก็นี่นะคะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ ของอะไรที่เราจะเอานะคะเราอย่ามาวางทิ้งหน้าบ้านนะคะถ้าเราไม่ต้องการที่จะทิ้งนะคะอาจจะ มีคนเก็บไปได้นะคะโดยที่เขาคิดว่าเราทิ้งแล้วนะคะก็ นำความรู้นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะก็เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ